ไปพี่น้องหาคู่มันบัดนี้ ได้ได้ เมียมาแล้วเหลือผัวมันอืม
ดูไหม มีอะไรไหม กดหรือยัง กดหรือยัง
กดแล้วกดตะลุน
มีอะไรไหม
ตึกๆอยู่บ่
อู้เรียบร้อย
อืมตึกๆอยู่
นี่ตัว
ตัวมีตัว
ตัวอยู่ มันมานานแล้วครับผม จะเป็นปีแล้ว อ้าวออกไปเร็วมั้ง
นี่
เพิ่งปิดเลย อ้าว นะเห็นไหม ก็ยังมีอยู่นะครับ อ๋อคางดำยังมีศูนย์พันนะ
อืมมีศูนย์พันไหนบ่เนาะ
โอเค